ครับตอนนี้เราอยู่กับช่างโชคนะครับผมพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ผม ช่างโชตินะครับ
ตอนนี้ประสบการณ์ในการทำหลังคาโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ทำมาแล้วกี่ปีแล้วครับ
ประมาณเข้าถึงปีที่สิบเอ็ดครับพี่
ปีที่สิบเอ็ดแล้วโอเคอันนี้คือพี่เป็นเจ้าของเองเลย
ครับผม ใช่ครับผม
นะครับพี่หลังนี้ครับพี่โชคครับอยากให้พี่โชคแนะนำหน่อยครับว่าหลังนี้เนี่ยเป็นหลังคาเขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้จะเป็นหลังคาไวนิลตามภูเขานะครับ
อ๋อ
คุณสมบัติก็คือว่า ไม่ร้อน
ครับ
อ่าดังเสียงได้ไม่ลามไฟนะครับ
ไม่ลามไฟ
ใช่ครับผม
กันเสียงได้
ใช่ครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีเสียงฝนตกอะไรเงี้ยตัวนี้มันจะกันเสียงได้ดีกว่าใช่ไหม
ก็ได้ประมาณเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับผม
โอเคครับแล้วไอ้หลังคาแบบนี้มันมีข้อดียังไงครับพี่
ก็ข้อดีก็อย่างที่พูดเมื่อกี้นะครับมา
กันเสียงกันร้อน
ใช่ครับผม
แล้วมันก็จะดูทันสมัยด้วยเนาะ
ใช่ครับผมก็ไม่ต้องตีฝ้าครับฝ้าในตัวเลยครับ
แล้วระแนงนี้มันยังไงพี่ตัวนี้ใช้วัสดุอะไรครับ
เป็นของไม้ไม้เซอร่าครับของ เอส ซี จี ครับผม
อ๋อเป็นของ เอส ซี จี เลยนะ
ใช่ครับผมตรงนี้ก็ผมตรงมุมนั่นแหละผมจะเอาตีเข้ามุมครับเหมือนฝ้าหรู
สุดยอดเลย อ่าอ่าอ่า
ทั้งหมดทั้งหมดนะครับ
อืมใช้วัสดุเรียกว่าเป็นของดีเลย
ใช่ครับผมเป็นเป็นเกรดเอทั้งหมดเนี่ยครับ
รับงานเฉพาะในช่วงรับงานเฉพาะในจังหวัด
ตกอ่าส่วนมากก็ อ่าแปดริ้วกับชลบุรีครับสองจังหวัดนะครับลูกค้าจะได้ของแถมเยอะ
ชลบุรี ถ้าสองจังหวัดนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่นด้วยไง
มีครับผม
มีของแถมเนาะถ้าเป็นสองจังหวัดนี้
ใช่ครับ ครับผม
เอ่อเดี๋ยวคือคือถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวค่อยติดต่อกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่ว่าอยากให้พี่โชคแนะนำว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เนี่ยคือความแตกต่างที่พี่โชคทำเนี่ยมันแตกต่างจากคิดว่าตัวเองแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ก็มันจะมีหลายแบบครับมีตั้งแต่แผ่นเมทัลชีต
อืม ครับ
กับหุ้มฉนวน พี ยู โฟม
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นไวนิลครับลูกค้าเขามีห้องนอนอยู่ข้างบนเขาบอกว่าต้องการที่ อ่า ไม่มีเสียง
ครับ
ก็เลยก็เลือกใช้ไวนิลครับผม
อืม
ตรงนี้มันเป็นของมอกนะครับ
เป็นของที่ได้มาตรฐานมอก
ใช่ครับผม
อ่า
ก็คือสีนี่ก็จะเลือกใช้สีของ ทู อี วัน ทั้งหมดพี่
อืม
แล้วก็ดูนี่ดิอันนี้ผมทำสามรอบนะครับเนื้อสีตัวนี้มันจะเป็นสั่งสั่งพิเศษนะครับของ ที โอ เอ ครับ
ครับเป็น ที โอ เอ เลย
อ่าสีตัวนี้ทาสแตนเลสได้ ทาอลูมิเนียมก็ได้เนี่ยทาท่อ
อืม
พี วี ซี ครับผม
แล้วก็นี่พี่โชคทาซ้ำสามรอบเลย
สามรอบเออโครงนี้ประมาณสามรอบครับพี่
อืม
ดูมุมนี่ดิ เห็นไหมเก็บงานละเอียดไหม
ครับ
มุมเนี้ยเข้ามุมนะครับ
อ่าอ่า
ตัวนี้เข้ามุมเก้าสิบ
ครับ
เก้าสิบเก้าสิบนะครับ
งานดีงานละเอียดงานประณีตต้องช่างโชคสิ่งสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือคนที่เป็นลูกค้าอาจจะมีความกลัวว่าเอ้ยจะทิ้งงานหรือเปล่าทำแล้วไม่เสร็จอะไรเงี้ย
ครับ ไม่มีครับประวัติผมไม่เออไม่มี
ไม่มีทิ้งงานแน่นอน
ไม่ไม่มีครับ
การันตีได้เลยตรงนี้
ใช่ครับผม
ถ้าไม่เชื่อให้เข้าไปดูหน้าเพจได้เลย
ใช่ครับ
เพราะว่าลูกค้าจะมารีวิวเยอะมากที่สำคัญเลยคือพี่โชคเลือกใช้วัสดุเป็นเรียกว่าเกรดแบบพรีเมียมเลย
จะเป็นปิดพรีเมียมครับทุกอย่างดีลกับโรงงานทั้งหมดครับ
แต่ราคาเนี่ยเราดีลโดยตรงกับโรงงาน
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงจะได้ของดีแล้วก็เป็นของราคาถูกด้วย
ใช่ครับผม
เพราะเราไม่ผ่านพ่อค้าเราดีลตรงจากโรงงานเลย
ใช่ครับผม
ตรงนี้นะครับพี่โชคเขาก็เลยเอาส่วนลดจากโรงงานตรงนี้นะครับมาให้กับทุกคนว่าใครที่สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้หรือว่าทักเข้ามาในไลน์ก็ได้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาก่อนนะครับผมโอเคครับขอบคุณพี่โชคครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ